สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะแวะมารีวิวกระเป๋าของแบรนด์ Maison SVM นะครับเป็นกระเป๋าใบหนึ่งที่น่ารักมากๆนะครับแล้วก็ดีไซน์เนี่ยสวยคลาสสิกดูภูมิฐานนะครับชื่อรุ่นว่า Rio Messenger Bag นะครับเป็นขนาด small นะครับราคาเปิดตัวสำหรับหนังจระเข้เนี่ยอยู่ที่ราคา 78,900 บาทนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมีมาให้ 2 หนังด้วยกันนะครับเป็นหนังจระเข้1ใบ แล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ยจะเป็นหนัง lizard นะครับหนัง lizard เนี่ยอยู่ที่ราคา 45,500 บาท แต่จริงๆกระเป๋ารุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยมีครบทุกหนังเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังงูนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชาร์ตราคาไว้ให้อยู่ที่ 28,500 บาท เป็น limited นะครับที่เป็นหนังงูอยู่ที่ 34,900 บาทนะครับ lizard ก็ 45,500 บาท ถ้าเป็นหนังนกกระจอกเทศ ostrich นะครับจะอยู่ที่ 62,900 บาท มาถึงจระเข้ใบที่รีวิวในวันนี้นะครับ 78,900 บาท แล้วก็ถ้าเป็นจระเข้ที่เป็นแบบ limited นะครับหรือว่าเป็นแบบว่ารุ่นที่เป็น Art Series เนี่ยจะอยู่ที่ราคา 100,000 กับอีก 10,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นนี่เขาก็จะมาเป็นกระเป๋าที่โชว์ texture ของความเป็นหนังจระเข้แบบเต็มที่ 100% นะครับถ้าใครจำได้กระเป๋าใบนี้เนี่ยผมเคยสะพายให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูในคลิปที่ผมเนี่ยไป บุกนะครับทั้งของสุวิมลแล้วก็ SVM มาแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่า Maison SVM เนี่ยนะครับเขาดูแลโดยคุณฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะการวางการตลาดแล้วก็เขาเรียกว่าการวางภาพลักษณ์ของแบรนด์ แบรนด์ Image ทุกอย่างเนี่ยเขาจะแยกจากของสุวิมลเนี่ยอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าใช้หนังสต็อกเดียวกัน แล้วก็ใช้โรงงานผลิตเดียวกันนะครับนี่ให้ดูความสวยงามนะครับของหนังนะครับนี่หนังเนี่ยถ้าให้ผมเดาแบบนี้ก็น่าจะเป็น Niloticus นะครับนี่สวยงามมากนะครับ นี่นะครับก็จะมีสเกลหนังนะครับแล้วก็โชว์ texture ของหนังนะครับ ทั้งใบนะครับนี่แล้วก็แน่นอนว่าอยู่ทรงนะครับแล้วก็สามารถที่จะตั้งทรงได้นะครับแบบนี้ นี่นะครับสามารถตั้งทรงได้แบบนี้ แน่นอนว่าเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับ สายที่เป็น หนังจระเข้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สายเข้ามาแบบจัดเต็มมากๆครับเพื่อนๆเหมือนกับซื้อเข็มขัดมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าไปในคลิปก่อนๆนะครับบอกว่า สายเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าลูกค้าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มองเห็นคุณค่าหรือความสำคัญแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเทรนด์ในปัจจุบันนะครับแบรนด์ที่เป็น global หลายๆแบรนด์เนี่ยเขาแยกขายกระเป๋าแล้วก็สาย strap เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าพอแยกขายปุ๊บเนี่ยลูกค้าจะเห็นเลยว่าสายเนี่ยมีต้นทุนที่สูงมากนะครับเพราะเนี่ยเท่ากับเข็มขัด1เส้นเลยนะครับแล้วก็ยาวกว่าเข็มขัดด้วยนะครับ นี่ก็เป็นราคาต้นทุนที่หลายๆคนอาจจะมองไม่เห็นว่าทำไมกระเป๋าเนี่ยถึงมีราคาที่ค่อนข้างสูงสำหรับหนังจระเข้นะครับนี่ใบนี้เนี่ยก็สวยงามมากๆนะครับ สิ่งที่ผมสังเกตได้นะครับแล้วก็แอบไปเห็นราคาก็คือตัวหนังที่เป็นหนังงูนะครับเป็นหนังงูแบบเบสิกเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 28,500 ผมคิดว่าเป็นราคาที่หลายๆคนเนี่ยพอที่จะจับต้องได้นะครับ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะมีโอกาสเป็นลูกค้าของแบรนด์ Maison SVM นะครับ นี่ราคาก็อยู่ที่ประมาณแบบ 28,500 34,900 สำหรับหนังงูนะครับ นี่ถ้าใครที่แบบมี budget มีกำลังเนี่ยผมเชียร์ให้ซื้อเป็นหนังจระเข้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตหยิบอีกหนึ่งใบ ซึ่งเป็นหนัง lizard มาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ และนี่ก็เป็นกระเป๋ารุ่น Rio นะครับไซส์ small สำหรับหนัง lizard นะครับ ต้องบอกเลยว่าเห็นครั้งแรก first impression เนี่ยคือสวยมากๆครับเพื่อนๆ วางหนังแบบ center สวยงามนะครับ แล้วก็หนังเนี่ยจะมีความแบบ shiny มีความ glossy มีความแบบแวววาวนะครับนี่ หนังแบบสวยจริงๆนะครับ ให้ดูเลยนี่ทุกด้านทุกมิตินะครับ นี่ก็จะเป็นทางด้านบนนะครับ คือมีความวิ้งมีความหรูหรา มีความภูมิฐานแล้วก็สง่างาม คือไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับ เนี่ยราคาใบนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา 45,500 บาทนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเปรียบเทียบ 2 material ให้เพื่อนๆได้ชม เพื่อนๆชอบอันไหนมากกว่ากันครับ ระหว่างหนัง lizard สีดำกับหนังจระเข้นะครับ ซึ่งเป็นหนัง matte สีดำนะครับ อันนี้จะมีความ glossy นะครับ อันนี้จะมีความ matte นะครับ สวยทั้งคู่เห็นไหมฮะ สวยกันคนละแบบ นะครับ คือเลือกไม่ถูกเลยนะครับ ถ้าใครมีงบประมาณนะครับ ก็ไปจระเข้ครับ นี่หรือว่าถ้าใครมีความรู้สึกว่าอยากจะได้หนัง exotic ที่แบบ คนอื่นไม่ค่อยใช้อย่างเงี้ยผมก็แนะนำเป็น lizard นะ lizard ก็สวยครับ เท่มากนะครับ นี่ราคาก็จะแตกต่างกันพอสมควรนะครับใบนี้ 45,500 นะครับ ใบนี้อยู่ที่ 78,900 นะครับ ถ้าเป็นหนังงูเนี่ยเริ่มต้นที่ 28,500 นะครับ สวยมากนะครับ แล้วเขาก็จะมีสายมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบสายมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นสายแบบของหนัง lizard นะครับ เรียกว่ามีความยาวแบบ ทำเป็นเข็มขัดได้เลยนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นปกติแล้วเนี่ยเข็มขัดหนังทั่วไปเนี่ยที่เป็น canvas ของ global brand เนี่ยผมว่าเส้นหนึ่งก็ประมาณแบบ 20,000 กว่าบาทอยู่แล้วนะครับ อันเนี้ยเพื่อนๆก็เหมือนกับได้ทั้งเข็มขัดแล้วก็ได้ทั้งกระเป๋านะครับ นี่ในราคาประมาณ 45,500 นะครับ ก็ถือว่าราคาเนี่ยคุ้มค่าสำหรับการได้หนังที่เป็นแบบ Exotic นะครับนี่สวยมากนะครับเขาก็จะมาเป็นเข็มขัดแบบนี้ เดี๋ยวหยิบเส้นที่เป็นจระเข้เนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ และนี้นะครับก็จะเป็นสายหนังจระเข้นะครับ ซึ่งเขาทำมาในขนาดที่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่ามีขนาดพอสมควรนะครับ เหมือนกับเราได้รับเข็มขัดมา1เส้นเลยนะครับ นี่แล้วก็สามารถที่จะแยกถอดออกมาเป็นแบบลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับ MARTINPHU เนี่ยชอบทำอะไรทุกอย่างที่เป็น DIY นะ ว่าจะมีวิธีการ DIY อะไรได้บ้างกับกระเป๋าใบนี้นะครับ สำหรับขนาดของกระเป๋าใบนี้นะครับความสูงของกระเป๋าเนี่ยจะอยู่ที่ 19 เซนติเมตรนะครับฐานเนี่ยจะอยู่ที่ 15 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความหนาทางด้านข้างเนี่ยจะอยู่ที่6 เซนติเมตรนะครับความยาวสายเนี่ยเท่าที่ผมพยายามจะวัดให้เพื่อนๆนะครับแบบความยาวสายแบบปรับยาวสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 140 เซนติเมตรนะครับแต่เนี่ยจะเป็นวิธีการ DIY นะครับอย่างตัวผมเนี่ยจริงๆเนี่ยหลายๆครั้งผมเนี่ยอาจจะชอบถือกระเป๋าที่มีความเป็นแฟชั่นแบบ มี hook อยู่ทางด้านบนในลักษณะแบบนี้ครับแล้วเราก็ถือแบบเท่ๆทางด้านบนนะครับเหมือนคล้ายๆกับ trunk นะครับเป็นเหมือน soft trunk วิธีการนะครับสามารถที่จะแยกถอดออกมาเป็นแบบนี้ได้อันนี้ผมทำเองนะครับนี่ก็คือเอาตัวเนี้ยมาล็อกนะครับก็จะเป็น D-ring ในลักษณะแบบนี้ แล้วเพื่อนๆเนี่ยลองหาพวงกุญแจนะฮะพวงกุญแจอีกแล้วครับเพื่อนๆบอกแล้วว่าพวงกุญแจเนี่ยที่เราลงทุนไว้เนี่ยมีค่ามากๆนะครับนี่เป็นพวงกุญแจแบรนด์ไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆก็เอาพวงกุญแจเนี่ยมาล็อกในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเกี่ยวกับตัว D-rings ได้นะครับ นี่ผมอาจจะมองผ่านกล้องแล้วจะมอง ไม่ถนัดนิดนึงนะครับนี่ ในลักษณะแบบนี้อ่ะได้ละเรียบร้อยครับ แล้วเราก็จัดแต่งให้สวยงามนะครับเป็นไงครับเพื่อนๆนี่ เราก็สามารถที่จะได้กระเป๋านะครับในทรงที่แบบคล้ายๆกับ ทรังนะครับที่เป็นแบบขนาดเล็กอะแล้วเราก็สามารถที่จะแบบถือทางด้านบนได้เลยนะครับเพียงแค่หาพวงกุญแจเนี่ยมาลิงก์ระหว่างตัวที่เป็น D-ring กับตัวที่เป็นเข็มขัดนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะล็อกให้แน่นมากยิ่งขึ้นเนี่ยผมว่าก็อาจจะเอาเชือกนะครับมาผูกเพิ่มนะฮะล็อกเอาไว้ตรงนี้นิดหนึ่งก็ได้นะครับอาจจะไม่ต้องมีพวงกุญแจก็ได้หาเชือกเนี่ยมาผูกตรงนี้กับตรงนี้นะครับแล้วก็เพื่อความสวยงามเก็บเชือกให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะได้กระเป๋าในลักษณะก็คือถือเป็นแบบแฟชั่นแบบนี้เท่ๆเก๋ๆนะครับตอนนี้อาจจะต้องเอาเชือกมาผูกล็อกให้เขาแบบว่าไม่ move ไปมานะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการ create ในอีกแบบหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยพอเห็นแบบนี้ปุ๊บแล้วก็จะเห็นความเป็นแบบ fashionable มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการแรกที่ผมเนี่ยจะเอามา styling กับกระเป๋าใบนี้นะครับ คราวนี้นะครับก็สามารถที่จะเอาสายยาวเนี่ยนะครับมาประกอบกับเข้ากันแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะล็อกในลักษณะแบบนี้ได้นะครับก็จะกลายเป็นกระเป๋าแบบ cross body ใบเล็กนะครับน่ารักน่ารักนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับผมเองเนี่ยลอง cross body ดูแล้วนะครับเรียกว่าผมเนี่ยถ้าที่ชอบนะผมชอบปรับสายเนี่ยให้มีความสั้นเตอะที่สุดนะครับกระเป๋าเนี่ยจะวางอยู่ในสัดส่วนที่สวยงามก็คืออยู่ในช่วงระหว่างแบบ upper body กับ lower body ในช่วงสะโพกเนี่ยกำลังดีนะครับนี่ คือใบนี้อาจจะไม่ได้เอาออกไปถ่ายรูปให้ได้ชมนะครับ แต่ว่าเท่าที่ลองสะพายมาแล้วเนี่ย feeling ของการสะพายถือว่าโอเคเลย ไม่ว่าจะเป็นวางไว้ทางด้านข้างสะโพกด้านหน้านะครับ หรือว่า cross ไปทางด้านหลังนะครับ ซึ่งแรงบันดาลใจของ Rio เนี่ยก็มาจากการที่คุณฟ้าเนี่ยนะครับเขามีความรู้สึกว่าเนี่ยเขาอยากจะให้น้องชายก็คือคุณแชมป์เนี่ยนะครับได้มีกระเป๋าแบบเท่ๆสักหนึ่งใบครับ เพราะคุณแชมป์เนี่ยเขาเรียนเย็บรองเท้าตัดรองเท้ามาจากอิตาลีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะไปทานร้านอาหารหรูๆไป fine dining นะครับ ไปคาปรีนะครับ ไป เที่ยว สถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้มีความแบบว่าภูมิฐานมีความ luxury นะครับ ก็คิดว่ากระเป๋าที่เป็นไซส์เนี้ยนะครับ ก็จะมีความเล็กกว่า กระเป๋า Messenger ที่มีความเป็น traditional นะครับ ก็คือจะมีไซส์ที่กำลังดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแต่งตัวกับลุคที่ดูภูมิฐานได้นะครับ จะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับ แล้วก็เป็นกางเกงสแล็กก็สะพายใบนี้ได้ หรือจะแต่งตัวเป็น street ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่กับสูทนะครับ เป็นแฟชั่นแล้วก็ cross body กับใบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะดูเต๋อๆเท่ๆนะครับ นี่ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ก็ถามผมผมก็คิดว่าเป็นไซส์หนึ่งที่เป็น perfect size ครับ ผมว่าเหมาะกับคนทุกๆ รูปร่างเลยนะครับสำหรับ Rio Size Small นะครับ คราวนี้นะครับฟังก์ชันของเขานะครับก็จะมี Pocket อยู่ทางด้านหลังแบบนี้เป็น Quick Pocket นะครับ ซึ่งเวลาที่เพื่อนๆสะพายเนี่ยสามารถจะโชว์ทางด้านนี้ก็ได้นะครับแบบ no logo เลย หรือว่ามาทางด้านนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็จะมีโลโก้ SVM อยู่ตรงนี้นะครับ และคราวนี้ก็จะเป็นซิปแบบลักษณะก็คือเป็นซิปคู่นะครับ เปิดลื่นนะฮะ แล้วก็อะไหล่เนี่ยก็จะเป็นแบบสีเงินแบบนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยกระเป๋าที่เป็นทรงในลักษณะแบบนี้นะครับ เท่าที่ผมเคยใช้งานมานะครับ เพื่อนๆก็จะรู้ว่าตรงนี้เขาจะต้องมีความ soft นะครับ เพราะว่าจะเป็นช่วงหนึ่งที่เราจะต้องง้าง แล้วก็สามารถที่จะหยิบของ ซึ่งพอเขาเป็นซิปคู่นะครับ อาจจะมีการล้วงหยิบของเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการเปิดกระเป๋าในลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีการล้วงหยิบของนะครับ แล้วก็ใช้ซิปเนี่ยเป็นตัวปิดเพื่อที่จะให้ทรงของเขาเนี่ยกลับมานะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของด้านข้างนะครับ ในทรงของกรอบด้านข้างของกระเป๋าเนี่ย ใบนี้เขาใส่โครงมาพอสมควรนะครับ ให้กระเป๋าเนี่ยอยู่ทรงนะครับในช่วงของโครงทางด้านข้าง แล้วส่วนที่ทำยากที่สุดของกระเป๋าใบนี้นะครับ ก็คือบริเวณเนี่ยขอบที่เขาพับหนังแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เขาเย็บจริงๆเนี่ยเขาจะต้องเย็บแล้วค่อยกลับ หนังทั้งหมดออกมานะครับ ซึ่งก็จะต้องใช้ความละเอียดและประณีตมาก เพราะว่าเป็นหนัง Exotic นะครับนี่ตรงนี้ก็ finishing งานต่างๆเนี่ยการตัดเย็บถือว่าสวยงามมากๆนะครับนี่แต่นี้อยากจะลองใส่ข้าวของให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติเราอยากใส่โทรศัพท์มือถือนะครับนี่ผมมีเป็นตัวอย่างเป็นเคสนะครับมีเป็นหนังจระเข้เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้เลยแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น iPhone 12 Pro นะครับ ด้านในเนี่ยจะมี pocket อีก 1 ช่องนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถใส่บัตรได้นะครับ สามารถที่จะใส่เป็นตัวเหมือน card holder แบบนี้ได้นะครับ นี่ก็ใส่ลงไปได้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นพวกสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ หรือจะใส่เป็นกระเป๋าสตางค์ก็ได้นะครับ แต่อาจจะต้องระวังการขูดขีดนะครับในบริเวณซิปเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งก็ค่อนข้างเป็นจุดอ่อนของกระเป๋านะครับ ในการที่เราเนี่ยจะเปิดเข้าเปิดออกนะครับนี่อาจจะทำให้ หนังเนี่ยนะครับไปเรียกว่ามีการแบบครูดกับตัวซิปได้นะครับ แต่นี้มันก็เป็น character ของกระเป๋าทรงนี้นะครับของทุกๆแบรนด์ทุกๆยี่ห้อนะครับเพื่อนๆ ถ้าเขามีการเสริมหนังเนี่ยก็จะมีความยากในการที่จะทำให้เราเนี่ยล้วงเข้าไปหยิบของนะครับ แล้วก็กระเป๋าเนี่ยอยู่ทรง balance เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ สายนะครับ ที่ต้องถอดสายเพราะว่าจะได้รีวิวได้ง่ายนะฮะ นี่ D-ring ของเขาเนี่ยสามารถที่จะถอดล็อกออกมาได้เลยนะครับ ตรงสายตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะเขาใช้วิธีการก็คือเป็นหมุดนะครับในการล็อกนะฮะนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เวลาสะพายนะครับนี่กระเป๋าเนี่ยก็จะอยู่ใน balance ที่ โอเคมากนะครับ คือถ้าใส่ของแบบกำลังดีนะครับ กระเป๋าเนี่ยก็จะไม่ได้มีความรู้สึกว่าเอียงซ้ายหรือเอียงขวานะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับกับ balance แล้วก็จริงๆอ่ะเป็นกระเป๋าใบเล็กนะครับที่หนุ่มๆเนี่ยอาจจะไว้ใช้แค่ใส่พวก card holder นะครับเป็นพาสปอร์ตนะครับเป็นโทรศัพท์มือถือ เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็เป็นหน้ากากสำรองนะครับ เนี่ยก็คิดว่าเพียงพอแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ยังจุของอีกเยอะเลยนะครับ แต่น่าจะเป็นใบหนึ่งที่ช่วยเสริมลุคให้ดูคลาสสิกแล้วก็ดูภูมิฐานมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ส่วนตัวก็คือชอบมากนะครับไซส์เนี่ยเป็นไซส์ที่ผมคิดว่า perfect มาก ๆ อยู่แล้วนะครับ ใบนี้นะครับก็จะเป็น Lizard นะครับ Lizard เขาก็จะมี character หนังของเขาอ่ะที่เท่มากๆนะครับนี่ผมลองถ้าสมมุติว่าเป็นลักษณะแบบนี้เอามาเราเนี่ยครับถือแบบนี้ค่อนข้างเท่มากนะครับ จริงๆอ่ะของ SVM เขามีบริการที่เป็น bespoke ในการตัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆซื้อไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆอยากจะตัดเป็นสายแบบความยาวเท่าไหร่ตรงนี้เพิ่มเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะไปสั่งตัดเขาเพิ่มได้นะครับเขาสามารถทำสายหิ้วแบบนี้ให้เพื่อนๆได้แล้วผมว่าถือแบบนี้อาจจะเท่นะ แล้วก็แบบว่าเท่ๆเลยแบบ fashionable ก็ได้ หรือว่าจะถือแบบคลาสสิกแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นใบหนึ่งที่ผมว่าลงทุนไปแล้วก็ใช้กันไปแบบยาวๆนะครับนี่ สวยมากนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดซิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะมาเป็นแบบซิปคู่นะครับนี่ Lizard ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เขาก็จะต้องทำให้มีความ soft เพื่อให้เพื่อนๆสามารถที่จะล้วงหยิบของได้นะครับ แล้ววิธีการเนี่ยผมคิดว่านะครับยังไงเนี่ยก็ควรที่จะดันทั้งหมดเนี่ยลงไปทางด้านล่างมากกว่าการง้างนะครับมากกว่าการง้างอย่างง้างเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับ วิธีการก็คือพับลงไปในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมลองใส่ของให้ดูสมมุติมีพาสปอร์ตนะครับนี่ล้วงลงไปลักษณะแบบนี้นะครับ มี card holder นะครับ นี่เข้ากันเลยเข้าเซตนะครับ แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือนะครับ เนี่ยจริงๆผมว่าแค่นี้เพียงพอแล้ว แล้วอาจจะมีสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับสัก หนึ่งอันที่เป็นแบบว่าขวดเล็กๆ หรือว่าเป็นแบบ card นะครับ นี่ประมาณนี้สามารถที่จะใส่ได้แล้วก็รูดซิปปิดนะครับ แล้วอะไรที่มีความสำคัญจำเป็นที่เราใช้บ่อยๆครับ เช่นอาจจะเป็น บัตรเครดิตนะครับ หรือว่าจะเป็นเศษสตางค์เนี่ย เราสามารถที่จะใส่เอาไว้ในช่องทางด้านหลังแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ซึ่งช่องทางด้านหลังก็สามารถที่จะใส่ได้พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหยิบเอาพาสปอร์ตเนี่ยมาใส่ให้เพื่อนๆดูนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็สมมุติผมเอาพาสปอร์ตเนี่ยมาใส่เนี่ยครับ ก็สามารถที่จะใส่เป็นแบบ Airport Look ก็ได้นะครับ นี่ ก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ ก็สวยงามดีครับ เวลาที่เพื่อนๆซื้อนะครับเขาก็จะมากับถุงผ้านะครับ ถุงผ้าเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับ ผ้าสวยแล้วจะมีโลโก้แบบนี้นะครับ แล้วก็การตัดเย็บ finishing งานต่างๆเนี่ยก็คือเนียบมากนะครับ เป็นถุงผ้าแบรนด์หนึ่งที่ผมมาเลือก material ในการทำถุงผ้าได้สวยดู luxury นะครับ ดู clean มากๆนะครับ มาพูดถึงในส่วนของบทวิเคราะห์นะครับของ Maison SVM Maison SVM เนี่ยนะครับ เป็นแบรนด์หนึ่งที่ผมคิดว่าเขามีความ clean มีความ cut มีความ sleek แล้วก็มีความ contemporary นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูใน Instagram ของเขาเนี่ยเขาก็จะมีความเรียบ มีความ cool มีความเท่ แต่ว่าเขาเรียกอะไรเป็นสไตล์ที่มีความ modern นะฮะ ไม่ได้แบบ conservative จ๋าจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้ล้ำสมัยจนเกินไป จนแบบว่าเราไม่สามารถที่จะเอาของเหล่านี้ไปใช้ในอีกยุคหนึ่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นดีไซน์ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเรียบแล้วก็มีความคลาสสิกนะครับ เพราะฉะนั้นกระเป๋าใบนี้เนี่ยตัว Rio เนี่ยผมคิดว่าซื้อไปก็สามารถที่จะใช้ได้แบบ timeless เลยนะครับเขาก็มีการ downsize ให้ขนาดเนี่ยเล็กลงกว่า กระเป๋าที่เป็น traditional แบบนี้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำสายตัวนี้ให้มีความใหญ่ให้มีความเท่นะฮะมีความ contrast กันเวลาที่เราสะพายนะครับ แล้วก็ด้วยความที่กระเป๋าเนี่ยมีจุดอ่อนก็คือเปิดปิด ตรงนี้เปิดเนี่ยง่ายนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราจะล้วงหยิบของเนี่ยแน่นอนว่าตรงนี้มันก็คือมีซิปนะครับ ก็จะเป็นปัญหาเหมือนกระเป๋าในสไตล์ Camera Bag ของทุกๆแบรนด์นะครับ เขาก็เลยมีการทำช่องนะครับทางด้านหลังนะครับ ซึ่งเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าเนี่ยจะต้องมีช่องทางด้านหลังตรงนี้ช่วยทำให้ลูกค้าสามารถที่จะหยิบของได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็สามารถที่จะใส่ของได้นะครับ จริงๆ ข้างหลังเนี่ยถามว่าจะเหน็บโทรศัพท์ได้ไหม พอได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอาเคสใส่นะครับ ต้องบอกว่าพอได้นะครับ แต่ว่าถามว่า นี่ฮะก็สามารถใส่ได้แบบนี้เลยนะครับ แต่ถามว่าแบบถูกดีไซน์มาเพื่อสิ่งนี้ไหมก็อาจจะไม่ได้ถูกดีไซน์มาเพื่อขนาดนี้นะครับแต่ว่าสามารถที่จะพอเหน็บโทรศัพท์ได้นะครับเพราะฉะนั้นจุดอ่อนของกระเป๋าใบนี้ก็คือเวลาที่เพื่อนๆต้องการจะหยิบใช้ข้าวของต่างๆเนี่ยผมว่าอาจจะค่อนข้างยากในลักษณะทางด้านบนนะครับแล้วพอไปสักพักเนี่ยตรงนี้เขาจะมีความค่อยๆย่นแต่ตรงนี้เป็นธรรมชาติของกระเป๋าทรงนี้นะครับเพราะผมเคยมีของแบรนด์อื่นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จะมีช่วงตรงนี้ยับยับย่นย่นนะครับแต่ผมบอกเลยว่าไม่หมายเพราะรู้อยู่แล้วว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนี่แต่ว่าสิ่งที่เพื่อนๆได้ก็คือจะเป็นหนัง Exotic แบบนี้นะครับ นี่ ถ้ามองจาก pricing นะครับราคาทั้งหมดเนี่ยผมว่าตัวที่เป็นกระเป๋าหนังงูเนี่ย 28,500 กับ 34,900 เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะน่าลงทุนนะครับแต่ถ้าใครมีงบประมาณเนี่ยผมก็แนะนำให้เป็นตัวจระเข้ไปเลยครับ 78,900 หรือไม่ก็ตัวที่เป็นแบบลิซ่านะครับราคาแบบประมาณ 40,000 กว่าบาท ซึ่งผมว่าก็ niche ไปเลยนะครับเราก็จะได้ใช้แบรนด์ที่ดีแล้วก็แบบใช้หนังที่สวยนะครับ นี่เพราะฉะนั้นราคาของ SVM เนี่ยนะครับเป็นราคานอกเหนือจากค่าหนังนะครับค่าการตัดเย็บแล้วเนี่ยผมว่าก็เป็นในเรื่องของ branding นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยทำแบรนด์ให้เป็น Luxury นะครับเป็น Exotic เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการ keep ราคาว่าถ้าเป็นหนังของSVM เนี่ยนะครับราคาก็ถ้าเป็นจระเข้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณใบละประมาณ 70,000 กว่าบาทว่าราคาเนี่ยก็จะประมาณนี้ไม่ได้ต่ำไปกว่านี้นะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้สูงเวอร์ไปกว่านี้นะครับก็เป็นอีกใบหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าใบนี้หนุ่มๆน่าจะชอบนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยในช่องผม 75% ก็เป็นผู้ชายนะครับก็ลองแวะไปลองของจริงได้นะครับน่าจะมีอยู่ที่ Central Embassy นะครับนี่ในร้านของสุวิมลนะครับก็จะมีมุมหนึ่งที่เป็น corner ของ Maison SVM ด้วยนะครับ นี่ก็เลยอยากจะแวะมาทำรีวิวให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอยากจะให้ไปลองของจริงไปลองสะพายไปลอง cross body กันก่อนดีกว่านะครับเพื่อว่าจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับแต่ผมก็เห็นว่ามีลูกค้านะครับสั่งตัดกันพอสมควรแล้วก็ตอนที่ผมไปทำรีวิวที่ไปไลฟ์ Facebook กับคุณฟ้าคุณฝนนะครับก็มีลูกค้าที่สั่งตัดเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัว Art Series มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเขาก็จะมี IG สำหรับ Made to Order อีก IG หนึ่งด้วยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ นี่ก็สามารถไปติดตามความเคลื่อนไหวของแบรนด์ได้นะครับที่ Instagram @maisonsvm นะครับนี่ก็จะได้พบกับข้าวของสวยงามนะครับนี่หน้าที่ของผมก็คือนำมารีวิวให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมนะครับนี่เผื่อหลายๆท่านเนี่ยอยากจะเห็น ความคิดเห็นนะครับ แล้วก็อยากจะดูรายละเอียด detail ก่อนที่จะเดินเข้าไปดูของจริงที่ร้านนะครับ หรือว่าลูกค้าหลายท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่อยากจะสั่งทาง Line กับทางแบรนด์นะครับ ก็น่าจะได้ข้อมูลเนี่ยเพิ่มเติมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบหนัง Exotic นะครับ ก็ไปติดตาม Instagram ของแบรนด์ Maison SVM ได้นะครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ